สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Deepest Sword นะครับผมก็เป็นเกมที่แต่ก่อนมันจะมีเกมฮาๆเกมหนึ่งนะเป็นเกมที่คนมันติดอยู่ในหม้อนะครับไอเกมนี้จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเกมนี้เราจะต้องผจญภัยแล้วทำให้ดาบเรายาวขึ้นนะเพื่อที่จะฆ่ามังกรนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยลุย โอเคประมาณนี้ประมาณนี้คลิกเมาส์ขวามันก็จะหมุนตามเข็มคลิกซ้ายก็จะหมุนทวนเข็มนะครับ เราก็จะลากดาบของเราไป และนี่ก็คือเจ้ามังกรของเราที่เราต้องไปฆ่าเขานั่นเองนะครับ <laughs> ใครจะมาฆ่าฉันเนี่ย โอเคแทงดีๆแล้วกันเขาบอกนะเขาท้าทายให้เราแทงเลยทีเดียวแล้วดาบเราสั้นอย่างนั้นมันจะไปแทงเขาได้ยังไงโอเคครับผมเดี๋ยวลากดีๆหน่อย โอ้ยตายแล้ว นั่นแทงแล้วเหรอพ่นไฟเรียบร้อยตายไปหนึ่งแล้ว แล้วทุกครั้งที่เราตายดาบเราจะใหญ่ขึ้นนะครับยาวขึ้นไป มาเป็นไงล่ะคราวนี้ดาบเราใหญ่แล้วปึ๊บตรงนี้เป็นจุด checkpoint โอเคปึ๊บอ้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้มันเหมือนจะเป็นเกมง่ายๆมันก็ไม่ง่ายแล้วนะครับเนี่ย ปึ๊บง่าเฮ้ยโอ้โหไม่ถึง เราจะขึ้นไปข้างบนยังไงครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บแวบโอเค สุดยอดขึ้นไปข้างบนได้ ปึ๊บง่า โอเคถึงกับปลดล็อก achievement เลยทีเดียวนะครับ แล้วเราก็ขึ้นไปแบบนี้ นี่เจ้ามังกรร้ายตอนนี้ดาบเรายาวแล้วโอ้แต่มันยาวแค่นี้มันก็ยังทำอะไรไม่ได้หรอกแกอีกแล้วเหรอ แกอีกแล้วสินะ มาครับวึบวึบง่า อ่ะมันก็แค่เจ็บๆคันๆแค่นั้นแหละเรียบร้อยตายไปครับผม จะต้องตายกี่ครั้งเพื่อที่จะให้ดาบยาวขึ้น มาสู้ครับ ยาวแค่ไหนเราก็ต้องสู้วึบโอเค ไหนครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนเหมือนเดิม วึบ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 อ๋อมีฉากเพิ่มครับผมไหนดูซิมันยังไงครับวึบแงะ <laughs> เดี๋ยว มันไม่ใช่อย่างนี้สิวึบโอเค เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องไปข้างบนหรือข้างล่าง เราก็ไม่รู้ เราลองไปข้างบนก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บเกี่ยวแบบนี้เฮ้ยล่วงโอ้โหอะไรกันเนี่ย อ๋อถูกแล้วเราต้องไปข้างล่างมาจากข้างล่างนะครับผมเอ้ยไม่ใช่เราต้องไปข้างบนโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันไม่ยากมันไม่ยาก ปึ๊บเอาโธ่ นี่แค่ด่านที่2เองมั้งเนี่ย มันก็ยังวุ่นวายขนาดนี้โอเคไม่ยากไม่ยาก ทีนี้ไปยังไงต่อครับ ปึ๊บ ปึ๊บแวบโอเคเป็นไงล่ะสุดยอดแล้วเราไปยังไงเนี่ย เราก็ต้องหมุนดาบไปทางนี้เนาะ เสร็จปุ๊บยกนิดนึงยกแล้วก็ฟาดแบบนี้โอเคครับสบายสบาย เจ้ามังกรร้ายเรามาอีกแล้ว เรามาอีกแล้วครับใช้คำว่ามาอีกแล้ว คราวนี้ดาบยาวแล้วนะ ไหนดูดิคราวนี้แกจะทำอะไรฉันได้บ้าง ทำได้เยอะเลยล่ะคราวนี้ชูบเฮ้ยเริ่มรู้สึกแล้วว่ามีอะไรแทงลงไปโอ้โดาบยังสั้นอยู่เดี๋ยวครับผม มา คราวนี้เราก็ดาบเรายาวขึ้นเขาบอกว่าดาบยาวๆนี่อาจเป็นอุปสรรคได้โอ้โหอุปสรรคตั้งแต่ครั้งแรกเลย ตั้งแต่ดาบด่านแรกเลยเดี๋ยวกันนะ โอ้โหไปแทบไม่ได้เลยเดียวโอเคมา ฉากแรกมันไม่ยากหรอก ฉากนี้เราผ่านมากี่รอบแล้วแม่ โต ฝีมือระดับนี้ <laughs> เดี๋ยวไปแทบไม่ได้โอ้ยดาบก็หนักนะครับ ดาบยาวๆมันก็หนักนะ ปึ๊บ แง่ ตรงนี้น่าจะดาบยาวน่าจะผ่านง่ายนะตรงนี้นะ ยกพาดวางแบบนี้ครับ โอเคยกติดแบบนี้ถอยหลังมานิดนึง เดินหน้าหน่อย ยกพาดวืบโอเค ทีนี้เราก็ค่อยๆขยับไปครับยก ยกพาดโอเคสวยโอ้โหไม่ค่อยสวยละไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวกันนะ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  เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่ได้ฟลุกอันนี้คือฟลุกวึบไง อาโต้สบายสบาย เอาแล้วไงตรงนี้ผ่านยังไงครับ น่าจะต้องไปจากข้างบนเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่การไปจากข้างบนคือสิ่งที่ถูกต้องเสมอ พาดแล้ววางไปแบบนี้โอเคครับ อาจจะใช่ก็ได้นะการไปจากข้างบนมันจะถูกเสมอเอ้าโธ่ ดังนั้นขึ้นมาจากทางนี้ก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บขยับขยับอย่างนี้ก็ได้นี่นา ง่ายกว่ากันเยอะ เจ้ามังกรร้าย มังกรร้ายฉันมาแล้วดูซิคราวนี้จะสามารถแทงลงไปถึงข้างในได้หรือเปล่านะครับ ปึ๊บปึ๊บเอ๊ะ วืบ แจ๊ะโอ้คราวนี้เข้าไปลึกมากแต่ก็ยังตายอยู่โถ่เอ้ย น่าสงสารจริงๆเฮ้ยคราวนี้เป็นดาบทอง นี่คือดาบที่ใหญ่และยาวที่สุด Deepest Sword นะครับผม Deepest Sword มาแล้ว มา ครับตอนนี้ นี่คือดาบที่ใหญ่และยาวที่สุด ที่เราจะมีได้โอ้ยเอาล่วงเอาทีนี้ติดเลยโถ่เอ้ย ดาบยาวๆก็เป็นอุปสรรคสินะ งั้นก็ไปข้างล่างแล้วกันนะข้างล่างน่าจะง่ายนะครับโอ้โหข้างล่างง่ายกว่ากันบาน เฮ้ยง่ายปะเนี่ยมันก็แลไม่ง่ายนะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหไปไม่ได้ครับแบบนี้ โอเคก็คงต้องมาจากข้างบนโอเค เสร็จแล้ววาดดาบขึ้นมาแบบนี้ โอเควาดขึ้นไปแบบนี้นั่นแหละใช้ได้แบบนี้ใช้ได้เอาเริ่มใช้ไม่ได้ละ ปึ๊บ ปึ๊บจึ๊กแบบนี้โธ่มันประมาณนี้ เขาเรียกว่าดาบค้ำถ่อครับผม มันก็ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไร เราแค่ต้องอาศัยความชำนาญเล็กน้อย ปึ๊บ เอาอะไรกันเนี่ย มา ดาบยาวๆก็จะเป็นปัญหานะครับ ดาบสั้นก็เป็นปัญหาดาบยาวก็เป็นปัญหาโถ่คนเรานี่ปัญหามันมีได้ตลอดจริงๆ หมุนโอเคครับปึ๊บ พาดแล้วไปแบบนี้ปึ๊บ พาดแล้วไปแบบนี้ปึ๊บปึ๊บโอเค ดาบยาวมันก็ต้องดีกว่าดาบสั้นอยู่แล้ว คราวนี้ผ่านยังไงครับมาข้างล่างสิเนาะเมื่อกี้เรายังมาข้างล่างได้เลยใช่ไหม นี่ตรงนี้ง่ายสุดครับมาทางนี้ โอเค อุด่านใหม่ มาตรงนี้ไม่ได้ก็ต้องมาจากข้างล่างแล้วนะ โอเคพาดขึ้นไปแบบนี้มันเป็นทางเดียวละ ไม่ต้องคิดมากวึบ ตรงนี้ยังไงครับปักเข้าให้อ้าวติด อ๋อล่องตรงนั้นเดี๋ยวต้องเอาดาบใส่เข้าไปใช่ไหมไหนลองดูสิ มันไม่ได้ซับซ้อนครับตรงนี้ปึ๊บ เอาดาบปักลงไปโอ้โหซับซ้อนละคราวนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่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 ดาบปักลงไป ปึ๊บปึ๊บเอ๊ะนี่ไงได้แล้วได้แล้ว แล้วไงครับ แล้วเราไปยังไงครับผมปื๊ดอ๋อติด อ๋อโอเคโอเคสไลด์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 โอเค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 ได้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 นี่ เฮ้ย ติดอยู่ยังติดอยู่ สงสัยหมิ่นไปเอาใหม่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 นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ นั่นแหละสไลด์สไลด์โอเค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 เราวิ่งเราวิ่งเราวิ่งโอ้โหสุดยอดไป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 ต่อไปต่อไปต่อไปต่อครับไปต่อครับวับ วับโอเคตรงนี้ยังไงครับ ตรงนี้ยังไงครับผมตรงนี้ยังไงครับแวบเข้าให้เรียบร้อย ไปไม่ถึงโถ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรารู้วิธีผ่านตรงนี้แล้ว ต้องพยายาม เดมันแบบนี้ วืบวับ เรียบร้อยสบายสบายโอเคครับผมขึ้นจุด checkpoint ตรงนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมไหมมาแบบนี้ แล้วก็แบบนี้วับ ง่ะ โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวนะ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 เดี๋ยวมันไม่สุดยอดแล้วดิเดี๋ยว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 ดึง balance ไว้ดึง balance <laughs> เกือบร่วงแต่ไม่เป็นไรถึงจะร่วงมันก็ checkpoint อยู่ตรงนั้นนะครับ แบบนี้วับโอ้โหเดี๋ยวกันเฮ้ยตรงนี้ยาก เดี๋ยวนะ มันต้องขึ้นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเอาตรงนี้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นมาแบบนี้มาแบบนี้เสร็จเอาโถ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ กระยึกกระยึกโอเคกระยึกกระยึกนิดนึง วางครับผมแบบนี้วืบ วืบ โอเคยืนได้ยืนได้ดึง balance ไว้ดึง balance อะไรครับเฮ้ยทำไมเราไม่ขึ้นแบบนี้เลยล่ะ นี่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 อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย วืบอ้าวไม่ได้แฮะ โอเคถ้าขึ้นอย่างนั้นมันก็จะง่ายไปสิเนาะ ปึ๊บ แวบ ปึ๊บโอเคดึง balance ไว้ดึง balance ไว้โอ้โหดึง balance อะไรครับ ไอ้ตรงนี้ก็ดันยากแบบไม่คาดคิดซะด้วย มันก็แค่เป็นการดึง balance แบบนี้เท่านั้นแค่นี้ก็จบ ทิ่มลงมาแบบนี้อ๋อ หมุน หมุนดาบอ้าวหมุนยังไงครับโอเคขึ้นมาแบบนี้ ยังไงครับเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเราก็กระยึกกระยักแบบนี้ กระยึกกระยักกันตึก ตึกตึกโอเคเรียบร้อย ตรงนี้ก็เหมือนกันใช้วิธีเทคนิคกระยึกกระยักครับผม แวบเข้าไป ปึ๊บ ค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไปครับมันก็จะลำบากลำบากหน่อยแต่ว่าพอได้อยู่ โอเค <laughs> เจ้ามังกรเสร็จแล้วแน่คราวนี้ ดาบเรายังใหญ่ดาบทองที่ยาวที่สุด มามังกรมาแล้ว เดี๋ยวกันนะ รอสักครู่รออะไรเราไม่รอครับ เราจะต้องจัดการทิ่มเข้าสู่หัวใจเจ้ามังกรโชว์ เรียบร้อย ยินดีด้วยคุณช่วยลูกแมวได้ขอบคุณที่แวะเข้ามาเล่น ประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็เป็นเกมที่พี่อาร์มลองนำมาเล่นฮาๆนะครับผมเป็นเกมน่าสนใจอยู่ จริงๆถ้าเกิดทำเป็นเกมยาวก็น่าจะได้นะพี่อาร์มก็คงซื้ออยู่นะครับเกมนี้นะ สนุกดีนะครับครับผมและนี่คือ Deepest Sword นะครับผมแล้วเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม